สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตรเรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นตัวละครแฮร์รี่พอตเตอร์ประจำราศีเกิดนะครับ มาดูกันว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยมีนิสัยคล้ายกับตัวละครตัวไหนบ้าง โดยวันเกิดเนี่ยก็มาจาก Wizarding World ของ jkrowling นะฮะ เอาละฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปดูกันดีกว่าว่า แต่ละราศีเนี่ยตรงกับตัวละครตัวสำคัญตัวไหนบ้างนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมก็ขอนับราศีแบบสากลของฝรั่งก็แล้วกันนะครับ หนึ่ง Aries ราศีเมษสำหรับคนที่เกิดระหว่าง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง สิบเก้า เมษายนนะฮะ ก็เป็นราศีแรกของจักรราศีเลย มีสัญลักษณ์เป็นแกะ อันหมายถึงการมาของฤดูใบไม้ผลิครั้งแรก โดยมีเทพมาหรือว่าแอรีส เทพสงครามเป็นเทพประจำราศีนี้ คนที่เกิดราศีนี้เนี่ยก็จะมีความกล้าความเป็นผู้นำ เป็นลักษณะนักรบผู้กล้า ไม่ชอบอยู่ใต้คำสั่งของใครทั้งสิ้น กล้าได้กล้าเสีย กล้าท้าชนกับกฎระเบียบที่ตัวเองเห็นว่าไม่เป็นธรรม มีนิสัยทำก่อนคิด ไม่เคยคิดว่าตัวเองผิด ชอบการต่อสู้ การท้าดวล ชอบกีฬา ชอบแข่งขัน ชอบเอาชนะ โกรธง่าย พร้อมบวกเสมอเพื่อปกป้องคนสำคัญนะฮะ และเกลียดความพ่ายแพ้ ไม่ชอบให้คนดูหมิ่นนะฮะ โดยตัวละครที่เกิดในราศีเมษเนี่ยก็มีเจมส์พอตเตอร์ เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ รวมไปถึงคู่แฝดเฟร็ดกับจอร์จวีสลีย์ เกิดวันที่ หนึ่ง เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด คือนิสัยของพ่อแฮร์รี่เนี่ยก็ตรงกับราศีเมษเลยนะฮะ เป็นทั้งนักกีฬาควิดดิช เกลียดความพ่ายแพ้ เกลียดสเนปที่ใช้คำว่าเลือดสีโคลน แล้วเจมส์เนี่ยก็เป็นดาวเด่นของทีมด้วย ก็หล่อสาวกรีดนะฮะ แล้วอีกด้านเนี่ยก็เป็นตัวแสบของรุ่น และดูอวดดีจนสเนปหมั่นไส้ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คล้ายกับนิสัยของเฟร็ดกับจอร์จด้วย เป็นทั้งตัวแสบของรุ่น ชอบแหกกฎแล้วก็ชอบท้าทายภารโรงฟิล แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยพวกเขาก็มีหัวครีเอทีฟนะฮะ จนเปิดร้านขายของเวทมนต์ และตัดสินใจไม่อยู่ภายใต้การปกครองแบบเผด็จการของอัมบริดจ์ด้วย อย่างฉากที่ป่วนการสอบและขี่ไม้กวาดออกไปจากโรงเรียน เพื่อไปตามเส้นทางของตัวเองครับ แล้วทั้งสองเนี่ยก็มีความเป็นอัจฉริยะสูงมาก และคอยให้พลังบวกและคอยช่วยเหลือแฮร์รี่อยู่เสมอครับสอง ราศีพฤษภ คือคนที่เกิดระหว่าง ยี่สิบ เมษายน ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนะฮะ ก็มีสัญลักษณ์เป็นวัว โดยราศีนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับเทพีวีนัส หรือว่าอัฟโรไดเทพีแห่งความรัก โดยนิสัยของชาวพฤษภเนี่ยก็จะชอบความสุขทางวัตถุนะฮะ ชอบเงินชอบทอง ชอบสิ่งสวยงาม และชอบศิลปะการร้องเพลง มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก ก็ทำให้บางทีเนี่ยหัวรั้น ชอบอิสระหัวสูง ชอบความหรูหรา อาหารการกินที่ดี ชอบใช้ชีวิต enjoy life และมักสรรหาสิ่งที่ดีให้กับตัวเองอยู่เสมอครับ โดยตัวละครที่เกิดในราศีนี้ได้แก่ ศาสตราจารย์ฮอเรส สลักฮอน เป็นอาจารย์สอนปรุงยาบ้านสลิธีลีน ปรากฏตัวตั้งแต่เล่มที่ หก นะฮะ โดยเกิดในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ส่วนอีกคนก็คือศาสตราจารย์สเปราครูที่สอนวิชาสมุนไพรศาสตร์ อยู่ประจำบ้านฮัฟเฟิลพัฟ โดยเกิดในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม โดยอาจารย์ทั้งสองเนี่ยก็สอนเด็กด้วยความรักและใจดีมาก ก็มักให้กำลังใจเด็กที่มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน และเชี่ยวชาญในศาสตร์นั้นๆอยู่เสมอนะฮะ ก็อย่างสลักฮอนเนี่ยก็ปลื้มในตัวลิลลี่พอตเตอร์แม่ของแฮร์รี่ ส่วนศาสตราจารย์สเปราก็ชื่นชมในตัวเนวิลลองบอททอมที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องสมุนไพรศาสตร์อยู่เสมอนะครับสาม ราศีมิถุน คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนา ก็มีสัญลักษณ์เป็นรูปผลคู่ โดยมีเทพเมอร์คิวรีหรือว่าเออร์มีสเป็นเทพแห่งการสื่อสารอยู่ประจำราศีนี้ครับโดยชาวมิถุนเนี่ยก็จะเก่งเรื่องคำพูดนะฮะ ก็อาจจะมีนิสัยพูดมากคิดไวจนบางทีเนี่ยก็ปากเปรี้ยว และเก่งเรื่องวาทศิลป์การสื่อสารนะฮะ แต่มักเป็นผู้ฟังที่แย่มาก มักถือเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่อยู่เสมอ ไม่ชอบความเห็นต่าง และความอดทนต่ำมาก มักจะมีความคิดแบบสองขั้ว มีความขัดแย้งในตัวเอง สับสนในตัวเองบ้าง สามารถถูกชี้นำโดยสิ่งแวดล้อมได้ง่าย โดยคนที่เกิดราศีนี้ก็คือเดโก้มัลฟอย โดยเกิดในวันที่ ห้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยในภาคที่ หนึ่งถึงห้า เนี่ยก็ออกแนวซูนิโอนะฮะ ก็พวกเด็กเก็บกดจากพ่อแม่อวดร่ำอวดรวยนะฮะ ชอบฟ้องพ่อ ชอบเกทับตระกูลวีสลีย์กับแฮร์รี่ แล้วก็ทำตัวปากหมานะฮะ ดูถูกเลือดสีโคลนด้วย ขี้ฟ้องพ่อ พ่อฉันต้องได้รู้เรื่องนี้พอตเตอร์ แต่ว่าพอมาภาคหกเนี่ย มัลฟอยเนี่ยก็มีความสับสนในตัวเองครับ ในตอนที่ถูก voldemort กดดันให้ไปฆ่า dumbledore แม้ว่าเดรโกจะร้ายแค่ไหน แต่ถ้าให้ไปฆ่าคนเนี่ยเขาก็ทำไม่ได้นะฮะ คนสองขั้วแบบนี้แหละชาวราศีมิถุนเลยนะฮะคือบอกได้เลยว่า jkrowling เนี่ยวางทุกอย่างไว้ละเอียดมากเลยนะฮะ สี่ ราศีกรกฎสำหรับคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม ก็มีสัญลักษณ์เป็นปู่นะฮะ โดยมีไดอาน่าหรือว่าอาร์เทมิสเทพีแห่งจันทราประจำราศีนี้ครับ โดยชาวกรกฎเนี่ยก็มีนิสัยค่อนข้างลี้ลับ ก็มีเซนส์ลางสังหรณ์และความลำไยสูงนะฮะ แถมยังมีอารมณ์อ่อนไหวเหมือนสายน้ำ ขึ้นขึ้นลงลงเดาทางไม่ได้ ชอบใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลในการดำเนินชีวิต มีความ sensitive เปราะบาง ชอบอยู่กับครอบครัวพ่อแม่ ข้อดีเนี่ยก็คือมีเสน่ห์สูงมาก มักเป็นที่รักใคร่ของผู้อื่นด้วย โดยคนที่เกิดราศีนี้ได้แก่ ดัดลีย์เดอร์สลีย์ลูกพี่ลูกน้องตัวแสบของแฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะ เขาเกิดในวันที่ สาม มิถุนายน อีกคนเนี่ยก็คือด็อบบี้ เกิดวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน คือทั้งสองคนเนี่ยก็มีอารมณ์ที่แปรปรวน เดาทางยากว่าจะทำอะไรต่อไปนะฮะ เดี๋ยวโมโห เดี๋ยวหัวเราะ เสียใจร้องไห้ ยกตัวอย่างเช่นดัดลี่ ก็มักจะเอาเรื่องหงุดหงิดมาลงที่การทำร้ายร่างกายแฮร์รี่อยู่เสมอนะฮะ แต่พอแฮร์รี่ช่วยเขาจากผู้เสพความตายในภาคที่ห้าเนี่ย พอต่อมาในภาคที่เจ็ดแล้ว ดัดลี่เนี่ยก็แสดงความห่วงใยแฮร์รี่เป็นครั้งแรกนะฮะ แล้วก็ยังถามพ่อแม่ของเขาว่าทำไมแฮร์รี่ถึงไม่ตามมาด้วย ในตอนที่ย้ายบ้านออกไปเพื่อหนีผู้เสพความตายครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ร่ำลาแฮร์รี่พร้อมขอโทษกับสิ่งที่ผ่านมาด้วย แต่ว่าน่าเสียดายนะครับ ที่ในฉบับหนังโรงเนี่ยถูกตัดออกไปครับ ก็ต้องไปดูในฉบับ ดี วี ดี หรือว่า Extra ใน iTunes Store เท่านั้นครับ ห้า ราศีสิงห์ คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม ก็นับว่าเป็นราศีแห่งพระเอกนะฮะ มีเทพพระอาทิตย์แบบเฮลิออส หรือว่าอพอลโล ประจำราศีนี้ครับ โดยราศีสิงห์เนี่ยก็เป็นราศีแห่งความสง่างาม เกียรติยศ พละกำลัง ความภาคภูมิใจและความเข้มแข็งความเป็นผู้นำ มีความสามารถมอบความอบอุ่นให้กับคนรอบข้างได้ และก็มีพรสวรรค์ในตัวสูงนะฮะ ชอบความโรแมนติกในความรัก มีความใจดีและอ่อนโยน ก็เหมาะจะเป็นผู้นำกลุ่มตัวเต็ง และพร้อมปกป้องคนสำคัญครับ ส่วนมากจะเกลียดความอยุติธรรมและความชั่วร้ายสุดๆไปเลย แต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คืออาจจะดูอวดดีไปหน่อยนะฮะ และไม่ชอบอยู่ใต้ under ใครทั้งสิ้น บางทีเนี่ยก็มีนิสัยเย่อหยิ่งอหังการ แถมยังเปลี่ยนความคิดและทิฏฐิได้ยากอีกด้วย ใครที่เกิดราศีนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ คุณได้แฮร์รี่พอตเตอร์พระเอกของเรื่องนะฮะ เขาเกิดในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ รวมไปถึงจินนี่วีสลีย์ เธอเกิดในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วอีกคนก็คือเนวิลลองบอททอม เกิดในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะฮะ คือทั้งสามเนี่ยก็มีความกล้าหาญมากโดยเฉพาะเล่มสุดท้ายนะฮะ ทั้งการก่อตั้งกองทัพ dumbledore เพื่อต่อต้านอำนาจมืดของอัมบริดและกระทรวงเวทมนต์ รวมไปถึงศึกสุดท้ายที่ฮอกวอตส์นะฮะ แล้วราศีสิงห์ของทั้งสามเนี่ยก็ไปตรงกับสัญลักษณ์ของบ้านกริฟฟินดอร์ด้วย ซึ่งก็คือสิงโตพอดีครับ ส่วนอีกคนที่เป็นราศีสิงห์เนี่ยก็คือเพอร์ซี่วีสลีย์พี่ชายของรอน เขาเนี่ยก็ได้เป็น prefect ตอนปี ห้า นะฮะ ทั้งอวดดีแล้วก็มีความเย่อหยิ่งด้วย แล้วตอนภาค ห้า เนี่ยก็ไปอยู่ฝ่ายเดียวกับคอลิเนตฟัตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเวทมนต์ เพราะคิดว่าฟัตเนี่ยคือความชอบธรรมนั่นเองครับ กว่าจะสำนึกผิดและมาขอโทษขอโพยพ่อแม่ ก็ปาเข้าไปที่เล่ม เจ็ด แล้วครับ ส่วนอีกคนก็คือพอเป็น tina โกสตีน ที่เป็นแฟนของนิวส์คามันเดอร์ใน Fantastic Beasts นะฮะ โดยเธอเนี่ยเกิดในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง เธอเนี่ยก็เป็นคนกล้าและเข้มแข็งในแบบฉบับชาวราศีสิงห์อีกคนครับหก ราศีกันย์ คือคนที่เกิดระหว่าง ยี่สิบสาม สิงหาถึง ยี่สิบสอง กันยายนนะฮะ ก็มีสัญลักษณ์เป็นเสาพรหมจรรย์ เป็นราศีแห่งความบริสุทธิ์สะอาด ก็มีเมอร์คิวรีหรือว่าเออร์มีสเนี่ยเป็นเทพประจำราศีนี้นะฮะโดยคนราศีกันเนี่ยก็มีนิสัยชอบอยู่ในกฎระเบียบวินัย คงแก่เรียน คิดวิเคราะห์ก่อนทำอยู่เสมอ รอบคอบ เจ้าระเบียบ เจ้ากี้เจ้าการ ชอบวิพากษ์วิจารณ์ ชอบวิเคราะห์คนอื่นนะฮะ ขี้กังวล วิตกจริต คิดซับซ้อน โดยสมองเนี่ยก็มักคิดวิเคราะห์แผนการอยู่ตลอดเวลานะฮะ แต่ว่าบางทีเนี่ยก็คิดมากเกินไป และกลัวความผิดพลาดออกแนว perfectionist ชอบอยู่ในกรอบระเบียบ ใช้ตรรกะเหตุผลมากกว่าอารมณ์ ใครที่ได้ราศีกันเนี่ยก็ยินดีด้วยนะฮะ คุณได้เฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ เธอเกิดในวันที่ สิบเก้า กันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็มีนิสัยแบบที่ผมบอกมาเกือบทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ยกตัวอย่างเช่น ชอบขัดคอไม่ให้แฮร์รี่กับรอนเนี่ยแหกกฎโรงเรียนอยู่เสมอจนน่ารำคาญนะฮะ แถมเป็นลูกอีช่างฟ้องอาจารย์ด้วย อย่างตอนที่ไปบอกมักกอนนากันว่าแฮร์รี่เนี่ยได้ไม้กวาดไฟโบน เพราะระแวงว่าไม้กวาดไฟโบนเนี่ยจะมีคำสาปหรือเปล่านะฮะ แต่นั่นก็ถือว่าเป็นจุดดีของชาวราศีกันครับ เพราะว่าคิดอะไรเนี่ยก็รอบคอบอยู่เสมอนะฮะ ส่วนอีกคนที่ดันราศีเดียวกับเฮอร์ไมโอนี่ก็คือโดโลเรสอัมบริดเธอเกิดในวันที่ สิบหก สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด คือเธอเนี่ยก็มีข้อเสียของชาวราศีกันเต็มๆนะฮะ คือเจาะแจ๊ะจุกจิกช่างฟ้องน่ารำคาญมาก แถมยังตรากฎนั่นกฎนี่ด้วย ชอบทำโทษคนที่ทำผิดในกรอบที่ตัวเองตั้งไว้ ถึงแม้ว่าจะราศีเดียวกัน แต่ก็เหมือนรวมส่วนแย่ๆของชาวกันไว้ทั้งหมดเลยครับ เจ็ดก็คือราศีตุล สำหรับคนที่เกิดระหว่าง ยี่สิบสาม กันยาถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม โดยมีสัญลักษณ์เป็นตาชั่ง มีเทพวีนัสประจำราศีนี้ครับ โดยราศีตุลเนี่ยเป็นราศีแห่งความยุติธรรม ความสมดุล กฎระเบียบ เสน่ห์ ความงาม ความรัก ก็ตรงตัวครับ ตาชั่งเนี่ยก็เหมือนศาลยุติธรรม ไม่ลำเอียง ไม่มียืดหยุ่น ไม่มีโอนอ่อนผ่อนผัน และไม่มีอคติเลือกที่รักมักที่ชัง คือทุกอย่างเนี่ยก็ต้องแฟร์ๆนะฮะ โดยคนที่เกิดราศีนี้ได้แก่ ศาสตราจารย์มิเนวามักกอนกัน เธอเกิดในวันที่ สี่ ตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ก็ตรงกับ character ศาสตราจารย์แกดีนะฮะ คือทั้งเจ้าระเบียบกฎคือกฎนะฮะ แถมยังกล้าหักคะแนนบ้านตัวเองด้วย แต่ว่าสิ่งเดียวที่ป้าแกกล้าแหกกฎก็คือเรื่องควิดดิชครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามิเนวาเนี่ยเป็นนักกีฬาเก่าไงฮะ คือเรื่องอื่นเนี่ยกฎต้องเป็นกฎไง เช่นไม่ให้แฮร์รี่ไปฮอกมีดถ้าไม่มีลายเซ็นผู้ปกครอง แต่ว่าพอเป็นควิดดิชแล้วเนี่ย ก็บอกเดี๋ยวฉันคุยกับ dumbledore ให้พอตเตอร์นะฮะ ใช้เส้นทำให้แฮร์รี่เล่นตำแหน่ง seeker ได้ เพราะว่าป้าอยากเห็นกริฟฟินดอร์ชนะในรอบเจ็ดปีบ้าง จากที่แพ้สลิธีรินมาตลอดไงครับ ก็มาตาช่างเอียงเพราะควิดดิชซะงั้นครับ ส่วนอีกคนที่ราศีตุลก็คือศาสตราจารย์ฟลิตวิก โดยเกิดในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมครับ แปด ราศีพิจิก คือคนที่เกิดระหว่าง ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ก็มีสัญลักษณ์เป็นแมงป่องนะฮะ มีเทพพลูโตหรือว่าฮาเดส เจ้าแห่งยมโลกประจำราศีนี้ครับ โดยราศีพิจิกเป็นราศีแห่งการเปลี่ยนแปลง ความตาย การเริ่มใหม่ ความมืดอันตราย มักข้องเกี่ยวกับการปกปิดความลับ คำสาป ผีสาง เรื่องลี้ลับ แต่ว่าในขณะเดียวกัน ก็พร้อมปกป้องบุคคลที่รักอยู่เสมอนะฮะ แม้ว่าจะต้องใช้วิธีการที่รุนแรงก็ตามครับ โดยคนที่เกิดราศีนี้ได้แก่ซีเรียสแบล็ก โดยเกิดวันที่ สาม พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เขาได้ถูกใส่ร้ายจนต้องถูกขังในคุกอัสคาบัน และยังต้องหลบหนีปิดซ่อนความลับต่างๆนะฮะ และชอบทำอะไรรุนแรงด้วย เช่นในตอนที่บุกไปในหอพักกริฟฟินดอร์ และก็ทำร้ายสุภาพสตรีอ้วน เพื่อจัดการปีเตอร์เพตติกรู ในร่างของเจ้าหนูสแคปเบอร์นะฮะ แถมตัวแบล็กเองเนี่ย ก็ยังแปลงเป็นสุนัขสีดำได้ด้วย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความตาย ตรงกับคอนเซปต์ของฮาเดสพอดีครับ ส่วนอีกคนที่เป็นราศีพิจิกก็คือมอลลี่วิสลีย์ โดยเกิดในวันที่ สามสิบ ตุลาคม โดยแม่ของรอนเนี่ยก็ชอบด่าลูกแรงๆด้วย ถึงขั้นส่งจดหมายกำมนาจเลยทีเดียว แล้วตอนที่สังหารเบลาทริกเพื่อปกป้องลูกๆ ตอนนี้แหละครับ ความโหดของชาวพิจิกนะฮะ ดังนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าอย่าไปแย้มกับชาวราศีพิจิกเด็ดขาดนะฮะ เพราะเวลาโกรธเนี่ยรุนแรงที่สุดแล้วครับ เก้า ราศีธนู คือคนที่เกิดระหว่างช่วง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม มีสัญลักษณ์เป็นเซนทอร์ถือธนู มีเทพจูปิเตอร์หรือว่าซูสประจำราศีนี้ครับ โดยชาวราศีธนูเนี่ยก็มีนิสัยชอบการผจญภัยมาก มีความเป็นนักปรัชญา ซื่อสัตย์สุจริตกล้าพูดความจริง รักในอิสรภาพ ชอบการเดินทางไกลไปต่างแดน มีความใจกว้าง นิสัยแฟร์ๆ ชอบเปิดรับสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ แถมยังเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ โดยคนที่เกิดราศีนี้ได้แก่รูเบียส แฮกริด เกิดวันที่ หก ธันวาคม ปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยยี่สิบแปด กับบิลวิสลีย์พี่ชายของรอน เกิดในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ โดยแฮกริดเนี่ยก็มีนิสัยแบบที่ว่ามานะฮะ ก็เป็นที่พึ่งให้กับแฮร์รี่อยู่เสมอนะฮะ ชอบการเดินทาง การผจญภัยและสัตว์วิเศษ รักอิสระพูดตรง ก็พอดีว่าสัญลักษณ์ของราศีธนูเนี่ยก็คือเซนทอร์ไครอน อาจารย์ของเหล่าวีรบุรุษกรีก เช่นเพอร์ซิอุส เฮอร์คิวลิส ซึ่งแฮกริดเนี่ยก็รู้จักกับพวกเซนทอร์ในป่าต้องห้ามเหมือนกันครับ ส่วนบิลเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่แก้คำสาปให้กับธนาคารกริงกอตในประเทศอียิปต์นะฮะ คือชาวราศีธนูเนี่ยชอบทำงานในต่างแดนไงฮะ แถมยังคอยช่วยเหลือพวกแฮร์รี่ โดยให้พักในกระท่อมเปลือกหอยในภาคที่เจ็ดนั่นเองครับ สิบ ราศีมกรสำหรับคนที่เกิดระหว่าง ยี่สิบสาม ธันวาคม ถึง สิบเก้า มกราคม ก็มีสัญลักษณ์เป็นแพะทะเลไม่ใช่มังกรนะฮะ โดยมีเทพแซเทิร์นหรือว่าโครนัสประจำราศีนี้ครับ โดยคนราศีมกรเนี่ยก็เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงมาก บางทีเนี่ยก็ชอบใช้เล่ห์เหลี่ยมหรือว่าเพทุบาย หรือว่ามีความแนบเนียน เพื่อทำทุกอย่างให้บรรลุเป้าหมายได้ แม้ว่าจะใช้เวลายาวนานก็ตามครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยก็ชอบใช้งานผู้อื่นด้วย แต่ว่าถ้าหากหมดประโยชน์แล้วก็พร้อมจะเขี่ยทิ้งได้ในทันทีครับ โดยข้อเสียของคนราศีนี้ก็คือ มักจะถูกชี้นำไปในพวกศาสตร์มืด บูชาพวกปีศาจซาตานหรือว่าบาโฟเมตอะไรพวกนี้นะฮะ โดยคนที่เกิดในราศีนี้ก็คือลอร์ด voldemort หรือว่าทอม มาวโลริดเดิลเขาเกิดในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก คือสิ้นปีพอดีนะฮะ ซึ่งก็ตรงกับ character ของทอมริดเดิลพอดีครับ เขาเนี่ยสามารถซ่อนความทะเยอทะยานเอาไว้ หน้าตาก็ดีหล่อเหลานะฮะ คือโปรไฟล์ดีทุกอย่างว่างั้น แถมยังเป็นนักเรียนดีเด่นด้วย จนสามารถหลอกศาสตราจารย์สลักฮอนเพื่อถามเรื่องฮอกครัสได้สำเร็จครับ แล้วตัวเขาเนี่ยก็มีความอดทนสูงมาก voldemort เนี่ยก็เป็นนักวางแผนตัวยง ถึงกับทำให้กระทรวงเวทมนต์เนี่ยตีกันเองกับ dumbledore ด้วยนะฮะ ส่วนอีกคนที่เกิดราศีนี้ก็คือเซเวรัส สเนปเขาเกิดในวันที่ เก้า มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซึ่งสเนปเองเนี่ยก็ตีเนียนเก่งนะฮะ ถึงกับแกล้งไปอยู่ฝ่ายผู้เสพความตายด้วย เพื่อทำตามแผนของ dumbledore ในการซ้อนแผนของ voldemort อีกที เพื่อให้แฮร์รี่สามารถทำลายฮอกครัสทั้งหมดลงได้ แม้ว่าตัวเองจะได้รับอันตรายถึงชีวิตก็ตามครับ สิบเอ็ด ราศีกุม คือคนที่เกิดระหว่าง ยี่สิบ มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นะฮะ ก็มีสัญลักษณ์เป็นเด็กแบกคนโทน้ำ มีเทพยูเรนัสหรือว่าอุรานอส เทพแห่งท้องฟ้าประจำราศีนี้ครับ โดยราศีกุมเนี่ยก็เกี่ยวกับความเป็นอัจฉริยะ การประดิษฐ์คิดค้นสิ่งใหม่ๆ นวัตกรรม ความฝัน เทคโนโลยี และสามารถเป็นมิตรกับทุกคนได้ ชอบในสิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรม สิ่งใหม่ๆ การค้นพบใหม่ๆ เช่น คลื่นวิทยุ คริปโต มนุษย์ต่างดาวอะไรพวกนี้นะฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ทำให้คนอื่นเนี่ยมองว่าเพี้ยนบ้าง นอกคอกบ้าง คนบ้าบ้าง โดยตัวละครที่เกิดในราศีกุมนี้ได้แก่ลิลลี่พอตเตอร์ เธอเกิดในวันที่ สามสิบ มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ สมัยเรียนเนี่ยลิลลี่ก็เป็นเด็กที่เรียนเก่งมาก แม้ว่าจะมาจากครอบครัวมักเกิล แถมยังเป็นศิษย์คนโปรดของศาสตราจารย์สลักฮอนในวิชาปรุงยาอีกด้วย ส่วนอีกคนก็คืออาร์เธอร์วิสลีย์พ่อของรอน เกิดวันที่ หก กุมภาพันธ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะฮะ ส่วนอีกคนก็คือลูน่าเลิฟกูดเกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ก็ตรงตาม character เลยนะฮะ คือลูน่าเนี่ยก็ชอบไอเดียอะไรแปลกๆใหม่ๆด้วย จนคนนอกเนี่ยก็มองว่าเธอเพี้ยนเธอบ้านะฮะ แถมเธอก็ยังอยู่บ้านเรเวนคลอที่เกี่ยวกับปัญญาและความอัจฉริยะ แถมสัญลักษณ์ของบ้านเรเวนคลอเนี่ยก็เป็นนกอินทรีด้วย ก็เป็นธาตุลมของเทพยูเรนัสอีกนั่นแหละครับ ส่วนอาร์เธอร์วีสลีย์พ่อของรอนเนี่ยก็ชอบในนวัตกรรมของพวกมักเกิลแม้ว่าครอบครัววีสลีย์จะเป็นเลือดบริสุทธิ์ก็ตามครับโดยภาคสองเนี่ยก็ยังแอบแต่งรถยนต์ในหอได้ด้วย จนทำให้ถูกกระทรวงเนี่ยเพ่งเล็ง จนเกือบถูกไล่ออกเพราะเหมือนเป็นผู้ทรยศสังคมผู้วิเศษนั่นเองครับ สิบสอง ราศีมีน ราศีสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับผู้ที่เกิดในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคม มีสัญลักษณ์เป็นปลาคู่ มีเทพเนปจูนหรือว่าโพไซดอนประจำราศีนี้ครับ เป็นราศีแห่งการเสียสละ เห็นอกเห็นใจผู้อื่น อารมณ์อ่อนไหวง่าย แล้วบางทีเนี่ยก็ทำให้เกิดปัญหากับผู้อื่นตามมา แต่ว่านั่นแหละก็เป็นราศีที่มีเสน่ห์นะฮะ ชอบฝันชอบมโน จินตนาการหนีความจริง บางทีเนี่ยก็ทำอะไรไม่ค่อยคิด จนตัวเองเนี่ยเข้าตัวบ่อยครั้งนะฮะ ตรงข้ามกับราศีกันอย่างสิ้นเชิงครับ ส่วนด้านดีของชาวราศีมีนเนี่ยเป็นคนที่พร้อมสละตัวเองให้กับมิตรสหายอยู่เสมอนะฮะ แถมยังมีลางสังหรณ์ที่สูงมาก ในการติดต่อกับสิ่งลี้ลับ วิญญาณ โหราศาสตร์ การทำนายทายทัก โดยตัวละครที่เกิดในราศีมีนได้แก่โรนัลด์วีสลีย์หรือว่ารอน เขาเกิดในวันที่ หนึ่ง มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะฮะ คือรอนเนี่ยก็เจ้าอารมณ์ใช่ไหมก็ชอบทะเลาะเรื่องงี่เง่ากับแฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่นะฮะ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาขอโทษขอโพยอยู่เสมอนะฮะ แต่ว่าในขณะเดียวกัน เขาเนี่ยก็พร้อมเสียสละเพื่อเพื่อนฝูงอยู่เสมอ แบบในตอนที่เล่นหมากรุกคนในภาคที่หนึ่งนะฮะ ส่วนอีกคนนั่นคือรีมัสลูปิน เกิดวันที่ สิบ มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ กับศาสตราจารย์ทีโรนีผู้สอนวิชาทำนายที่เกิดในวันที่ หก มีนาคม โดยตอนที่ป้าแกองค์ลงเนี่ยก็มีเซนส์ลางสังหรณ์สูงนะฮะ รวมไปถึงนิวส์คาร์บันเดอร์ผู้เขียนหนังสือ Fantastic Beasts โดยเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็เป็นคนที่มีความฝันจินตนาการเยอะ และก็เป็นคนที่มีเสน่ห์คนหนึ่งครับ เอาละฮะสำหรับตัวละครแฮร์รี่พอตเตอร์ สิบสอง ราศีก็มีเท่านี้ครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ได้ตัวละครตัวไหนกันบ้าง ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เล่ามาถึงตรงนี้ก็ต้องขอพักไว้ก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ